สวัสดีครับอยู่กับผมปังปอนดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็ ย้าย ย้ายมาลงหนางานใหม่นะครับมา เอา ตอนนี้กำลังแต่งทางครับนี่ อยู่กับเจ้าเอ่อฮิตาชิเหมือนเดิมครับนี่ คือเก่าคือเดิมแล้วครับ อยู่ที่บ้านน้องนกเกียนครับนี่ น่าจะมีภาพกีฬามันๆอยู่นะครับนี่ผมว่า ผมมานะ ตอนนี้กำลังแต่ง กำลังแต่งทางอยู่ครับนี่เอา คลิปนี้จะว่าเป็นภาษาลาวเนาะครับเนาะภาคภาษาภาคอีสานของเรานั่นเอง เขาอย่างกุดใจมากนี่เนาะ ว่าขยายสระแล้วก็ลงลึกพร้อมว่าซั่นวะ น้ำคือยังเต็มสระอยู่คันว่าหน่วยนี่ <laughs> เอา รอชมกันครับ ผมก็อาจจะบอกว่าเก่ง คือซุ่มเขาดอกครับ <laughs> เอา เดินไปแล้วครับ น่วมบ่ตรงนี้พ่อ เอา ตอนนี้ก็ มานำกันสามคันแล้วครับนี่เหลือสมาชิกอีกหนึ่งคัน หรือสองคัน อีกคันหนึ่งสตาร์ทบ่ติดครับพ่วงให้อยุ่มือเช้าพ่วงบ่ติดครับ ต้องรอตู้ชาร์จเนาะ เอา เดี๋ยวไปเอารถลบเขากันครับ เอา เลื่อนรถมาลบแล้วครับนี่เอา ต้องมีสีใส่ก้อนเขาหรอวะนี่ แต่ว่าเมื่อวานเรามาแรงไปแล้วครับสามเที่ยว ดูครับก็จะให้ขุดไปยังไงเอาวรพจน์ จัก มาก็เสียเวทหรอวะ เอา นี่หรอวะครับเขาว่าจี โอ้สระเก่ามันตื่นๆตัวนี้ครับนี่ คุดนี่ดิ
อันไหน
เนี่ย
ยัง คนเดียวนี่ล่ะยกคนเดียวจะพูดคนเดียว
จกคู่
อ้าวนั่งจะพูดมานะ
ต้นตาลลงมาทุกต้นเลยหนัวพุทธ
เดี๋ยว
ตาลลงมาทุกต้นเลย
เอาปลาใหญ่ขึ้นโซโล่เองแล้วครับนี่
มาสามารถลงใกล้ๆแหละแถวๆนี้แหละ
บ่ตัดธงไปนี่ <laughs> โอ้ กล้องอาจจะสั่นแน่เนาะครับเนาะ โอ้เสียงเครื่องนิ่มมากครับ ดังแต่พัดลมฮือๆเหรอครับนี่ <laughs> ปลาใหญ่ว่าลงใกล้ๆครับ แล่นเที่ยวละร้อยคือเก่า เอา เที่ยวแรกแหกมานครับนี่ไป พญสี ปั่นข้าวเหนียวพร้อมครับนี่ยำกบกบกบ รถหกล้อคันนี้คันของผมนี่จะเข้าเก้าปีแล้วครับนี่เข้าปีเก้าครับนี่ ใช้ทนครับ เครื่องตัวนี้ใช้ทนมากครับอึดทนมากครับนี่ เอช โอ เจ็ด ดี ครับนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ ตอนซื้อมาใหม่ๆครับไอ้ หม้อน้ำเอาไปพาเบิ่งมีแต่น็อตมีแต่หยังอยู่ในหม้อน้ำครับ มัน มันคือคือสิหล่นใส่ในไว้ในหม้อน้ำล่ะ ขยายหม้อน้ำใหม่ด้วยครับ เป็นสี่ช่องเนาะ ก็แยกสองแยกสองทีมงานคือเก่าครับมื้อนี้ ฝากถึงคนสายชนนะครับเด้อกักตัวอยู่บ้านนี่ เอานี่เบิ่งครับนี่ บ่ต้องย่านได้เลื่อนหรอกครับนี่ <laughs> แล่นงานเที่ยวละร้อย <laughs> เออได้ ผู้นอนกักตัวอยู่บ้านแล้วครับนอนบ่หลับเด้อครับเห็นคลิปนี่ เอาไป ไปแบบสบายสบายครับนี่ โอ้ทางแข็งครับนี่ เอาเดี๋ยวผมขอตัวรถมาใส่ก่อนครับ ใส่แล้วครับ หนึ่งตักครับ สองตัก ก็น่าจะใส่ประมาณห้าตักถึงหกตักครับผม จะใส่พอดีพองามกับราคาดินเพิ่นแหล้วเนาะครับเนาะ ราคาดินถูกก็ใส่ถูกครับ แพงเราก็ใส่หลายให้เพิ่น ให้สมกับราคาเพิ่นซื้อนั่นล่ะครับ เอา งัวก็รู้จักมาเบิ่งรถแมคโครครับนี่ เอ้า ยืนเบิ่งเฉยเลยครับงัว <laughs> เอาเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งหน้างานที่เทนะครับเนาะ เอาไปครับ บ้านนี้ก็บ้านบ่ใหญ่นะครับหมู่บ้านบ้านน้อยๆครับ ไปโอเคครับ นี่นะครับในหนาว ว่างานแปลงคือบ่พาไปโรงงานแปลงก่อนเนาะคือจะพาลงหม้องละเที่ยวสองเที่ยวเนาะครับเนาะ ผมน่ะงงอยู่ สาวในนาบ่ ผู้สาว โอ้สงสัยลูกเจ้าของที่แล้ววะนี่ครับ จับมือเบิดมื้อแล้วครับนี่ <laughs> พอแก้ขัด <laughs> เอาบอกกันไปเนาะ ลายเบิดแล้วครับรถ นี่แหละครับก็จะได้เงินลอยเขาครับนี่หมุนงามหมองามไม้ไปครับนี่ เออแรกอีกสองเที่ยวแปลนเบิดแล้วครับผมฟันออกเบิด <laughs> เอา ไปครับ ทางแคบครับแถวทงสี่แหละครับ มาแถวทางนี่ก็แคบครับแถวเอ่อทุ่งปลาดุกไปนี่โคกเป้งโคกกระสังครับ ไปนี่แคบเบิดครับบ้านไทย รอติดตามชมครับหน้างานของเทเนาะ ตรงนี้ประมาณยี่สิบเที่ยวครับตรงนี้ เทเรียงสามกองครับผมเทเรียงแถวสามแถวเนาะ ไป เลยเอียง อ่ะโอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ฝากติดตามเด้อครับน้องช่องน้อยๆครับผม บ๊ายบาย